ข้าแค่อยากมีใครสักคน ที่จะทำให้ข้ามีแฟนคนแรกเสียที
นี่เป็นฉันอาจไม่เคยรู้ภายนอกที่ดูว่าเพียบพร้อมเพียงในหัวใจมันกลับหม่นหมองอ้างว้างว่างเปล่ารายล้อมพร้อมสับกลับขาดหายเจอคนรอบกายกลับเปลี่ยวเหงาทุกคราวตื่นมากับความมืดเช้าคล้ายโดนฟ้าสาปแต่ฉันยังคงไม่หมดหวังฟ้าจะส่งใครสักคนใครคนนั้น คนที่เปลี่ยนให้วันทุกวันมีความหมายคนที่เติมช่องว่างที่มีในหัวใจ คนที่ทำให้ฉันไม่ต้องไปหาสรรพสิ่งใดๆต่อไป คนที่เป็นหนึ่งกวีว่าสุดท้าย คนที่จะพลิกโลกของฉันไปทั้งใบ โอ้โห ฉันเชื่อว่าใครคนนั้น มีจริง
ถ้าข้ามีแฟนนะ ข้าจะบอกรัก หลังเวลาอาหารทั้งสามเวลาเลย
ท่านชายครับท่านชายครับ ท่านชายน้องเมย์ครับท่านชายน้องเมย์
ข้าบอกกี่ครั้งแล้ว อย่าเรียกข้าว่าเจ้าชายน้องเมย์ข้าเขิน ให้เรียกข้าว่า เจ้าชาย เจมินุมินิมินาย
ยากจังเลยครับ จะมียังไง
ว่าแต่ เจ้าหน้าเหมือนจิงเกอร์เบลแล้วก็ราชินีมากเลยนะ เจ้าหลาย character จังเลย
โอบามาข้าก็หน้าเหมือนครับ อ๋อ
ว่าแต่เจ้ามีอะไร เจ้ามาทำอะไรที่ห้องของข้า
ท่านชายเจมีนีมีนมินายครับ มีจดหมายมาส่งถึงท่านครับ
โอ้อ๋ออ๋อ โอ้โหท่าเยอะยอมไม่ได้ เฮ้ย
ท่านมากระเด้งเป้าใส่ข้าใจดีนะครับ
เฮ้ย นี่มันงานเลือกคู่เจ้าหญิงนี่
ใช่ครับ แต่ข้านั้นรู้ใจท่านเจ้าชายดี ว่าท่านเจ้าชายน่ะเป็นคนบ้างานมาก เพราะฉะนั้นงานนี้ท่านคงไม่อยากไปหรอกใช่ไหมครับ
เออ ไม่ไป
หมายถึงไม่ไปงานเจ้าหญิง
ไม่ทำงานเลย โอ้โห ใครอยากมีแฟนน่ะจะเป็นงานเลือกคู่ของใครก็ได้ ข้า อยากหาแฟนคนแรกของข้าเสียจริง